ธนาคารกรุงเทพจับมือเดอะมอลล์กรุ๊ปจัดงานเฉลิมฉลองเปิดตัวบัตร Co-brand Bangkok Bank M Visa สุดยิ่งใหญ่ พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์หนุ่มฮอตแห่งปีไบร์ทวชิรวิชญ์และโชว์จากเซเลบริตี้คนดัง ไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กเจษฎาพร แอนทองประสม สีพฤกษ์จีน อิทธิฤทธิ์จริง ๆ วริศรา DVI BXD ในแฟชั่น X Music จากศิลปิน Trinity
สำหรับบัตร Bangkok Bank M Visa นะครับสำหรับวันนี้ก็คือ ผมบอกได้เลยว่าเป็นบัตรที่เรียกได้ว่าเหมือนเข้ามาตอบโจทย์มากๆสำหรับนักช็อปอย่างเราทุกคนนะครับเป็นเรื่องใหม่มากๆก็คือสำหรับบัตรใบนี้ถ้าถามว่ามันเหมาะกับตัวผมยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คืออย่างผมเนี่ยปกติเป็นคนชอบช้อปปิ้งใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศบ่อยๆคือบัตรตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้คือทั่วโลกเลยเหมือนประมาณว่าบัตรใบเดียวเนี่ยสำหรับนักช็อปคือจบได้เลยครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะสำหรับบัตรใบนี้เนี่ยคือทุกวันนี้นะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญกับพวกเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าบัตรใบนี้เนี่ยก็คือลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลของคุณจะถูกแบบเก็บอย่างเป็นความลับแน่นอนเพราะบัตรธนาคารกรุงเทพนะครับเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญสิทธิพิเศษพวก privilege ต่างๆนี่คือเยอะมากๆครับก็คือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทุกช่องทางเลยของบัตร Bangkok Bank M Visa ครับผม ครับฝากด้วยนะครับสำหรับบัตร Bangkok Bank M Visa นะครับเดี๋ยวจะมี โปรโมชั่นต่างๆเข้ามาให้มากมายเลยนะครับมีเรื่องพิเศษอีกเยอะแยะแน่นอนครับผมตลอดทั้งปีเลยยังไงก็เจอกับผมแล้วก็บัตร Bangkok Bank M Visa ได้ตลอดปีเลยครับผมมีตอนนี้เยอะมากครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีบินไปญี่ปุ่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเดี๋ยว6 โมง7 โมงก็ต้องไปสนามบินแล้วแล้วก็เดี๋ยวแบบ ญี่ปุ่นไปมาเก๊ามาเก๊าไปสิงคโปร์สิงคโปร์กลับไปญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยก็คือแบบเดี๋ยว ช่วงนี้อีเวนต์เยอะมากๆครับโหแน่นมากครับคือช่วงนี้เราซ้อมfan meeting อยู่ด้วยก็จะเป็นแบบช่วงเวลาของการ ซ้อมดนตรีแล้วก็ ทำเพลงอยู่ด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบินออกต่างประเทศไปอีเวนต์ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ